เครื่องจองจำอะไรที่ทารุณยิ่งกว่าโซ่ตรวนของนักโทษ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Chetawan Story รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ได้ย้อนอดีตกลับไปสู่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริง ในสมัยพุทธกาลค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของตัณหาวรรคค่ะ เป็นเรื่องของความทะยานอยากในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดความทุกข์ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกับเรื่องที่มีชื่อว่าเรือนจำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภเรือนจำ ตรัสพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นว่า ณตังทันหันติ เป็นต้น ในอดีตกาล เหล่าราชบุรุษได้นำตัวโจรผู้ร้ายมากมายมาทูลเกล้าถวายพระเจ้าโกศล เหล่าโจรเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ก่อกรรมทำชั่ว ปล้นสะดมผู้คนบนท้องถนนและสังหารผู้อื่น พระเจ้าโกศลทรงมีรับสั่งให้จองจำโจรเหล่านั้นไว้ ด้วยเครื่องจองจำหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชือกมัด และการใส่โซ่ตรวน พระภิกษุจำนวน3รูปที่อาศัยอยู่ในชนบท ต่างปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พวกท่านเดินทางมายังกรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ในวันรุ่งขึ้น พวกท่านออกบิณฑบาตไปทั่วกรุงสาวัตถี และระหว่างทางได้พบกับเรือนจำและเหล่าโจรที่ถูกจองจำอยู่ หลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้ว เหล่าภิกษุจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในตอนเย็น ท่านได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์เห็นโจรเหล่านั้นถูกจองจำด้วยเครื่องจองจำมากมาย มีขื่อเป็นต้น พวกเขาต้องทุกข์ทรมานแสนสาหัส และไม่มีทางหนีพ้นจากเครื่องจองจำเหล่านี้ได้ ข้าพระองค์อยากทราบว่ายังมีเครื่องจองจำอื่นใดที่ร้ายแรงกว่าเครื่องจองจำเหล่านี้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เครื่องจองจำที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเครื่องจองจำเหล่านี้คือ กิเลสตัณหา กิเลสตัณหา เปรียบเสมือนเครื่องจองจำที่มัดรัดผู้คนไว้กับทรัพย์สมบัติทั้งทางวัตถุและทางจิตใจ เช่น ข้าวเปลือก บุตร ภรรยา กิเลสตัณหานั้นยากที่จะตัดขาดยิ่งกว่าเครื่องจองจำเหล่านั้นมากนัก บรรพบุรุษผู้มีปัญญาต่างตระหนักดีถึงความร้ายกาจของกิเลสตัณหา พวกเขาจึงตัดสินใจละทิ้งซึ่งทรัพย์สมบัติและเข้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ หลังจากตรัสจบ พระพุทธเจ้าทรงเล่าอดีตนิทาน เพื่อย้ำเตือนถึงอันตรายของกิเลสตัณหาดังนี้ ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองราชย์อยู่ที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคฤหบดีที่ยากจน เมื่อเจริญวัยบิดาก็เสียชีวิต พระโพธิสัตว์จึงต้องทำงานรับจ้างเพื่อเลี้ยงดูมารดา ต่อมามารดาของพระโพธิสัตว์ได้นำหญิงสาวคนหนึ่งมาเลี้ยงดู เพื่อจะให้เป็นคู่ครองของพระโพธิสัตว์ ทั้งๆที่ท่านไม่ปรารถนาจะแต่งงานเลย ต่อมาเมื่อมารดาเสียชีวิตลง ภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ แต่พระโพธิสัตว์ไม่ทราบเรื่อง จึงบอกให้นางไปหางานทำเพื่อเลี้ยงชีพของตน ส่วนท่านก็จะออกบวช แต่ฝ่ายภรรยากลับบอกว่า ข้าพเจ้ากำลังตั้งครรภ์ ท่านรอจนคลอดแล้ว ค่อยออกบวชเถอะ พระโพธิสัตว์จึงรอจนภรรยาคลอดบุตร เมื่อคลอดบุตรแล้ว พระโพธิสัตว์จึงลาภรรยาและออกบวช ทีนั้นนางกล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ท่านจงรอเวลาที่ลูกน้อยของท่านหย่านมก่อน แล้วก็ตั้งครรภ์อีก พระโพธิสัตว์ดำริว่า เราไม่สามารถจะให้นางคนนี้ยินยอมแล้วไปได้ เราจะไม่บอกแก่นางละ จะหนีไปบวช และท่านก็ได้แอบหนีไปในเวลากลางคืน ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่รักษาพระนครได้จับท่านไว้แล้ว พระโพธิสัตว์ก็กล่าวว่า นาย ข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นผู้เลี้ยงมารดา ขอท่านทั้งหลายจงปล่อยข้าพเจ้าเถิด และหลังจากที่พระโพธิสัตว์ได้รับการปล่อยตัว ท่านก็ได้พักอยู่ในที่หนึ่งก่อน แล้วตัดสินใจออกเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี ฝึกฝนวิชาจนบรรลุอภิญญาและสมาธิ และใช้ชีวิตอยู่กับการฝึกฝนฌาน ขณะที่ท่านอยู่ในป่า ท่านได้เปล่งอุทานว่า บุตร ภรรยา และกิเลส ล้วนเป็นเหมือนเครื่องผูกมัดที่ยากจะตัดขาด แต่ข้าพเจ้าก็สามารถตัดขาดสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว พระศาสดา ครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว เมื่อจะทรงประกาศอุทานที่พระโพธิสัตว์นั้นเปล่งแล้ว ได้ตรัสพระคาถาเป็นภาษาบาลีว่า ณตังทันหัง พันธนมาหุทีรา ยถายสัง ทารุชะปัปพชัญจะ สารัตรัตตา มณิกุณดเลสุ ปุตเตสุ ทาเรสุ จะยาอเปกขา เอตังทันหัง พันธนมาหุทีรา โอหารินัง สิทิลังทุปปมุจจัง เอตังปิเฉตวานะ ปริพพชันติ อนะเปขิโน กามสุขัง ปหายาติ ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เครื่องจองจำใดเกิดแต่เหล็ก เกิดแต่ไม้ และเกิดแต่หญ้าปล้อง ผู้มีปัญญาทั้งหลาย หากล่าวเครื่องจองจำนั้นว่าเป็นของมั่นคงไม่ ความกำหนัดใดของชนทั้งหลายผู้กำหนัดยินดียิ่งนัก ในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลาย และความเยื่อใยในบุตร และในภรรยาทั้งหลายใด นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวความกำหนัดและความเยื่อใยนั้นว่า เป็นเครื่องจองจำอันมั่นคง มีปกติเหนี่ยวลงอันหย่อน แต่เปลื้องได้โดยยาก นักปราชญ์ทั้งหลาย ตัดเครื่องผูกแม้นั่นแล้ว เป็นผู้ไม่มีใยดี ละกามสุขแล้วบวช ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายคำในพระคาถาเพิ่มเติมค่ะ บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าธีรา หมายถึง บุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น หากล่าวเครื่องจองจำที่เกิดแต่เหล็ก กล่าวคือตรวน ชื่อว่าเกิดแต่เหล็กที่เกิดแต่ไม้กล่าวคือ ขื่อคา และเครื่องจองจำคือเชือก ที่เขาเอาหญ้าปล้องหรือวัตถุอย่างอื่นมีปอเป็นต้น ฟันทำเป็นเชือกว่าเป็นของมั่นคงไม่ เพราะความเป็นเครื่องจองจำที่บุคคลสามารถตัดด้วยศัสตราทั้งหลาย มีดาบเป็นต้นได้ คำว่า สารัตตรัตตา แปลว่า เป็นผู้กำหนัดนักแล้ว หรือผู้กำหนัดด้วยราคะจัด คำว่า มณิกุณดเลสุ แปลว่า ในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่งคือ ในตุ้มหูทั้งหลายอันวิจิตรด้วยแก้วมณี คำว่า ทันหัง แปลว่า ความกำหนัดใดของชนทั้งหลาย ผู้กำหนัดยินดียิ่งนัก ในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลายนั่นแล และความเยื่อใยคือ ความทะยานอยากได้ในบุตรและภรรยาใด บุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย ย่อมกล่าวความกำหนัดและความเยื่อใยนั่น อันเป็นเครื่องผูก ซึ่งสำเร็จด้วยกิเลสว่ามั่นคง คำว่าโอหารินังแปลว่า ชื่อว่ามีปกติเหนียวลง เพราะย่อมฉุดลงคือนำไปในเบื้องต่ำ เพราะคร่ามาแล้วให้ตกไปในอบายสี่ คำว่าสิทธิลังแปลว่า ชื่อว่าหย่อน เพราะย่อมไม่บาดผิวหนังและเนื้อ คือไม่ทำให้เลือดออกในที่ที่ผูกคือ ไม่ให้รู้สึกแม้ความเป็นเครื่องผูก ย่อมให้ทำการงานในที่ต่างๆ มีทางบกและทางน้ำเป็นต้นได้ คำว่า ทุปปมุญจัง แปลว่า ชื่อว่าเปลื้องได้โดยยากก็เพราะเครื่องผูกคือกิเลส อันเกิดขึ้นด้วยความโลภ แม้คราวเดียว ย่อมเป็นกิเลสชาติอันบุคคลเปลื้องได้โดยยาก เหมือนเต่าเปลื้องจากที่เป็นที่ผูกได้ยากฉะนั้น สองคำว่า เอตังปิเฉตวานะ แปลว่า นักปราชญ์ทั้งหลาย ตัดเครื่องผูกคือกิเลสนั่นแม้มั่นคงอย่างนั้น ด้วยพระขรรค์คือญาณ เป็นผู้หมดความเยื่อใยละกามสุขแล้ว เว้นรอบคือหลีกออก อธิบายว่าย่อมบวช และในการจบเทศนาค่ะ ชนเป็นอันมากก็ได้บรรลุอริยผล มีโสดาปัตติผลเป็นต้น และเรื่องเรือนจำก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ จากเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เราเห็นว่าความเยื่อใยอาลัยในคนสัตว์สิ่งของเป็นเสมือนเครื่องจองจำที่หนาแน่นและมั่นคง ยิ่งกว่าเครื่องจองจำทางกาย พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ละทิ้งความพอใจในกามและออกบวชค่ะ ขอบคุณที่รับชมรายการ The Chetawan Story ค่ะ หากชอบเรื่องนี้หรือว่ามีคอมเมนต์ใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ